สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Deluxe Car วันนี้เราจะพาทุกคนมาสัมผัสกับรถ SUV ที่ได้รับความนิยมสูงมากในประเทศไทย นั่นก็คือ Mitsubishi Pajero Sport สีขาวรถที่สะท้อนถึงความหรูหราความแข็งแกร่งและความพร้อมสำหรับทุกการเดินทาง ตั้งแต่การใช้งานในเมืองไปจนถึงการลุยเส้นทางไกลและออฟโรด Pajero Sport สีขาวคันนี้ไม่ใช่แค่รถครอบครัวธรรมดา แต่เป็นรถที่บอกตัวตนของผู้ขับขี่ได้อย่างชัดเจน เมื่อมองจากภายนอกสีขาวของ Mitsubishi Pajero Sport ให้ความรู้สึกสะอาดหรูและทันสมัยเส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้ดูบึกบึนแต่ยังคงความสปอร์ต กระจังหน้าดีไซน์ Dynamic Shield ที่เป็นเอก LOL ลักษณ์ของ Mitsubishi ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความแข็งแรงและความพรีเมียม ไฟหน้าเลดที่โฉบเฉี่ยวให้ความสว่างชัดเจนในทุกสภาพถนน พร้อมไฟ DRL ที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นในเวลากลางวัน ล้ออัลลอยดีไซน์สวยงามช่วยเสริมให้รถดูภูมิฐานและพร้อมลุยทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะจอดอยู่หน้าบ้านหน้าโรงแรมหรือขับผ่านถนนในเมืองก็เรียกสายตาได้เสมอ ภายในห้องโดยสาร Pajero Sport สีขาวให้ความรู้สึกหรูหราและกว้างขวาง วัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงเบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระได้ดี เหมาะทั้งการขับขี่ระยะสั้นและการเดินทางไกล พื้นที่ภายในสามารถรองรับผู้โดยสารได้อย่างสะดวกสบายทั้ง 7 ที่นั่งตอบโจทย์ครอบครัวใหญ่หรือคนที่ชอบเดินทางกับเพื่อนหลายคน การจัดวางอุปกรณ์ภายในเป็นระเบียบ ใช้งานง่ายให้ความรู้สึกเป็นมิตรกับผู้ขับขี่และผู้โดยสารทุกตำแหน่ง ในด้านเทคโนโลยี Mitsubishi Pajero Sport มาพร้อมระบบความบันเทิงที่ทันสมัย หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ช่วยให้การใช้งานแผนที่การฟังเพลงและการติดต่อสื่อสารเป็นเรื่องง่าย ระบบปรับอากาศแยกส่วนช่วยให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง ฟังก์ชันต่างๆ ถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นกล้องมองรอบคันระบบช่วยจอดหรือระบบช่วยเตือนต่างๆ ที่ช่วยให้การขับขี่มั่นใจมากยิ่งขึ้น ในเรื่องขององค์การใช้งานจริง Pajero Sport ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์คนไทยอย่างแท้จริง ด้วยความสูงจากพื้นถนนที่เหมาะสมทำให้สามารถขับผ่านถนนที่มีน้ำท่วมขังหรือทางขรุขระได้ดี พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังมีความยืดหยุ่น สามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่สำหรับการบรรทุกของได้ เหมาะทั้งการเดินทางท่องเที่ยว การใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือแม้แต่การใช้งานเชิงธุรกิจ ตัวรถมีความทนทานแข็งแรงและดูแลรักษาง่ายซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ใช้รถในประเทศไทยให้ความสำคัญมาก ด้านสมรรถนะการขับขี่ Mitsubishi Pajero Sport สีขาวมาพร้อมเครื่องยนต์ที่ให้พลังเพียงพอสำหรับการใช้งานทุกรูปแบบ การเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจระบบช่วงล่างถูกปรับจูนมาให้เหมาะกับสภาพถนนในประเทศไทย ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีทำให้การขับขี่นุ่มนวลแม้ในเส้นทางที่ไม่เรียบ ระบบขับเคลื่อนที่มีประสิทธิภาพช่วยให้รถสามารถลุยทางออฟโรดได้อย่างมั่นใจ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังให้ความนิ่งและเสถียรเมื่อขับด้วยความเร็วสูงบนทางหลวง อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบความปลอดภัยที่จัดมาอย่างครบครัน ทั้งระบบเบรกระบบควบคุมเสถียรภาพ และระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ สิ่งเหล่านี้ทำให้ Pajero Sport เป็นรถที่เหมาะกับครอบครัวเพราะไม่เพียงแค่ให้ความสะดวกสบายและสมรรถนะที่ดี แต่ยังให้ความอุ่นใจในทุกการเดินทาง สำหรับคนที่กำลังมองหา SUV สีขาวที่ดูหรูแข็งแรงและใช้งานได้หลากหลาย Mitsubishi Pajero Sport ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากรถคันนี้สามารถเป็นได้ทั้งรถสำหรับชีวิตประจำวัน รถสำหรับเดินทางไกลและรถสำหรับการผจญภัยในวันหยุด สีขาวช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้รถดูสะอาดตา ดูแพงและยังดูแลรักษาง่ายเมื่อใช้งานจริง ทั้งหมดนี้คือเสน่ห์ของ Mitsubishi Pajero Sport สีขาวรถ SUV ที่ผสมผสานความหรูหราเทคโนโลยีการใช้งานจริงและสมรรถนะเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว หากคุณชอบรถที่พร้อมพาคุณไปได้ทุกที่ ไม่ว่าจะในเมืองหรือเส้นทางท้าทาย รถคันนี้คือคำตอบที่น่าคิดและสำหรับวันนี้ช่อง Deluxe Car หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนรู้จัก Mitsubishi Pajero Sport สีขาวมากขึ้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถหรูและรถน่าสนใจแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ Mitsubishi Pajero Sport สีขาวยังคงแสดงให้เห็นถึงความเป็นรถ SUV ที่มีบุคลิกชัดเจนในทุกมิติขององค์การใช้งาน การขับขี่ในเมืองให้ความคล่องตัวมากกว่าที่หลายคนคาดคิด พวงมาลัยตอบสนองได้ดีทำให้การเลี้ยวการกลับรถ หรือการขับในพื้นที่แคบทำได้อย่างมั่นใจ แม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่แต่ทัศนวิสัยรอบคันถือว่าดีจากตำแหน่งที่นั่งสูง ช่วยให้ผู้ขับขี่มองเห็นสภาพถนนได้ชัดเจน ลดความเครียดในการขับขี่ในสภาพการจราจรที่หนาแน่นของเมืองใหญ่ในประเทศไทย สีขาวของตัวถังยังช่วยสะท้อนความร้อนทำให้รถดูเย็นตาและเหมาะกับสภาพอากาศร้อนปาเจโร่ สปอร์ตสีขาวจึงได้รับความนิยมจากผู้ใช้รถชาวไทยที่ต้องเผชิญกับแดดแรงเกือบตลอดทั้งปี การดูแลรักษาสีขาวก็ทำได้ไม่ยาก หากดูแลอย่างสม่ำเสมอรถจะดูใหม่และโดดเด่นอยู่เสมอยิ่งเมื่อนำไปจอดคู่กับรถคันอื่น สีขาวว่าจะช่วยขับเส้นสายของตัวรถให้ดูชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในเรื่องของการเดินทางไกลปาเจโร่ สปอร์ตแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ เบาะนั่งให้ความสบายลดความเมื่อยล้าในการเดินทางเป็นเวลานาน เสียงรบกวนจากภายนอกถูกเก็บได้ดี ห้องโดยสารเงียบช่วยให้ผู้โดยสารสามารถพักผ่อนหรือพูดคุยกันได้อย่างผ่อนคลาย ระบบช่วงล่างช่วยดูดซับแรงสั่นสะเทือนจากถนนได้ดี ไม่ว่าจะเป็นถนนคอนกรีต ถนนลาดยาง หรือถนนชนบทที่มีพื้นผิวไม่เรียบ การเดินทางจึงเป็นไปอย่างราบรื่นและมั่นคง ปาเจโร่ สปอร์ตยังเหมาะกับการใช้งานในวันหยุดหรือการท่องเที่ยวแบบครอบครัว ด้วยพื้นที่ภายในที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการ เบาะแถวหลังสามารถพับเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ เหมาะสำหรับการเดินทางที่ต้องบรรทุกกระเป๋าเดินทาง อุปกรณ์แคมปิ้งหรือของใช้จำนวนมากระบบช่วยขับขี่ต่างๆทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจเมื่อต้องขับในเส้นทางใหม่หรือเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย ด้านพลังงานและการประหยัดน้ำมันปาเจโร่ สปอร์ตถูกออกแบบมาให้สมดุลระหว่างพละกำลังและความคุ้มค่า เครื่องยนต์ให้แรงบิดที่เหมาะสมกับการใช้งานจริง ไม่ว่าจะเป็นการออกตัวการเร่งแซงหรือการขึ้นทางชันการส่งกำลังทำได้ต่อเนื่องไม่กระตุกช่วยให้การขับขี่มีความนุ่มนวลและมั่นใจมากขึ้น เหมาะกับทั้งผู้ขับขี่ที่ต้องการความสบายและผู้ที่ชอบสมรรถนะในการขับขี่ การขับในเส้นทางออฟโรดหรือถนนลูกรังปาเจโร่ สปอร์ตสีขาวก็ยังทำได้อย่างมั่นใจระบบขับเคลื่อนและโครงสร้างตัวรถถูกออกแบบมาให้รองรับการใช้งานหนัก ความแข็งแรงของช่วงล่างช่วยให้รถสามารถผ่านอุปสรรคต่างๆ ได้ โดยไม่รู้สึกอึดอัดผู้ขับสามารถควบคุมรถได้ง่าย แม้ในสภาพถนนที่ท้าทายทำให้รถคันนี้ไม่จำกัดอยู่แค่การใช้งานในเมืองเท่านั้น แต่พร้อมสำหรับการผจญภัยในทุกเส้นทาง ในด้านภาพลักษณ์ปาเจโร่ สปอร์ตสีขาวให้ความรู้สึกสุภาพแต่แฝงไปด้วยความแข็งแกร่ง เหมาะกับทั้งผู้ใช้รถวัยทำงานครอบครัว หรือผู้ที่ต้องการรถที่สามารถใช้งานได้หลากหลายโอกาส ไม่ว่าจะเป็นการขับไปทำงานการเดินทางไปต่างจังหวัด หรือการออกทริปในวันหยุดรถคันนี้สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหมดโดยไม่ต้องเปลี่ยนรถหลายคัน ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่มีมาใน Pajero Sport ยังช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการขับในเวลากลางคืน หรือในสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย ฟังก์ชันต่างๆ ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยลดภาระของผู้ขับ ทำให้การเดินทางปลอดภัยและผ่อนคลายมากขึ้น ความรู้สึกในการขับขี่จึงไม่ได้เป็นเพียงการควบคุมรถ แต่เป็นการเพลิดเพลินกับทุกเส้นทางที่ผ่านไป ปาเจโร่ สปอร์ตสีขาวยังสะท้อนถึงรสนิยมของผู้ใช้รถที่ต้องการความเรียบหรู ไม่ฉูดฉาดแต่ดูมีระดับสีขาวช่วยให้รถดูเข้ากับทุกสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือธรรมชาติ เมื่อขับผ่านภูเขาทะเลหรือชนบทสีขาวของตัวรถจะตัดกับฉากหลังได้อย่างสวยงาม เพิ่มความรู้สึกพรีเมียมให้กับการเดินทางทุกครั้ง ด้วยการผสมผสานระหว่างดีไซน์เทคโนโลยีการใช้งานจริงและสมรรถนะ Mitsubishi Pajero Sport สีขาวจึงเป็นรถที่สามารถอยู่กับผู้ใช้ได้ในทุกช่วงเวลาของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นวันทำงานที่เร่งรีบ หรือวันพักผ่อนที่ต้องการความสบาย รถคันนี้พร้อมตอบสนองทุกความต้องการได้อย่างลงตัวทำให้การเดินทางไม่ใช่แค่การเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง แต่เป็นประสบการณ์ที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและความพึงพอใจในทุกกิโลเมตร